สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาลองแกะเป็นตัวบานพับทองเหลืองแบบนี้นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าทองเหลืองก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ตอนนี้กิโลหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะ ทีนี้ครับเราจะแกะอย่างไรนะครับ ตัวแกนกลางตัวนี้ครับจะเป็นเหล็กนะ วิธีการแกะของผมง่ายๆ ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ ก็จะใช้เป็นสกัดกับค้อนนะครับ ตีทองเหลืองตัวนี้นะครับ เพื่อให้แตกออกจากเหล็กนะครับ วิธีการที่เราจะตีออกก่อนเนี่ย ผมก็จะใช้ค้อนนะครับ ตีเพื่อให้ตรงนี้นะครับ ที่สันตรงนี้แบนพอสมควรนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้เอาสกัดนะครับ วางตีไล่สกัดให้แตกให้หมดนะครับ เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยก็จะสามารถสกัดแตกได้นะ งั้นเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็แค่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมก็สามารถตีแตกออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะ น้ำหนักที่ได้เนี่ยโอ้โหพอสมควรเลยครับประมาณขีดหนึ่งเลยนะขีดหนึ่งก็เท่ากับสิบกว่าบาทแล้วนะครับบานหนึ่งเนี่ยประมาณสิบกว่าบาทเลยนะ ถ้ามีสักสิบบานก็จะได้เป็นกิโลเลยนะผมว่านะเพราะว่าตัวเนี้ย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลย ก็ ประโยชน์ของคลิปนี้ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ